สวัสดีครับ อันนี้คือพนักงานปั้นขนมปั่นแป้งนะครับนี่ อันนี้มาสะพายถังฉีดยาพ่นยานะครับ <laughs> พนักงานปั่นปั่นแป้งของเรานะครับ ครับ หลังจากที่ไม่ค่อยมีออเดอร์ขนมก็มาทำอย่างนี้นะครับ ก็ก็แก๊กแก๊กนะครับ ยาหมดถังแล้วครับ เดี๋ยวไปผสมยาก่อนนะครับ ตอนนี้ผสมยาแล้วนะครับ อันนี้สังกัดหน่วยอะไรนะครับ กองปราบใช่ไหมครับ กองปราบนะครับ ปราบศัตรูพืช ปราบวัชพืช <laughs> นะครับ ผสมยาเอง อันนี้ก็เป็นผักชีครับนี่ ชีปลูกผักไว้กินนะครับ มือ มือ มือยา มือพ่นยา มือฆ่านะครับ นักฆ่าครับ ฆ่า <laughs> ฆ่าวัชพืชนะครับ ตามไปดูครับ แกบอกว่าพ่นไว้ เดี๋ยวจะมาสร้างบ้านให้ตรงนี้นะครับ สร้างบ้านไว้ให้ แกก็จะหวงมากนะ ต้นองุ่นนะครับ รับจ้างพ่นยานะครับนี่ เงินเดือนห้าหมื่นนะครับเนี่ยครับ ใครไม่รู้ไม่เชื่อนะครับ เงินเดือนห้าหมื่นเข้างานแปดโมงเลิกสามโมงครึ่ง ตอนนี้จะสี่โมงแล้วยังไม่ได้เลิกงานครับ <laughs> พ่อแม่พี่น้องที่เห็นอยู่ทางบ้านก็บอกเด้อคิมเด้อ อยู่ทางนี้ก็ลำบากหลาย ก็จะพ่นไปอย่างนี้นะครับ พ่นมารอบนึงแล้วครับ วันนั้นแล้วมันไม่ตายครับเนี่ยครับ เห็นแห้งๆพ่นไปหนึ่งรอบแล้วที่จริงเขียวปึ๊ดแถวนี้นะครับ ถ้าไม่ตายก็ให้มาซ้ำนะครับ ทนเอาครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้หยุดงานแล้วครับ นะครับ เขาบอกให้ไปฉีดโควิดยังไม่ได้ไปฉีดยา แต่มามาฉีดเอาไว้อันนั้นอันนั้นเอาไว้แกซื้อมาเดี๋ยวก็พีซ่าพีซ่าอีกแล้ว <laughs> ไอ้โฟนของแกตาย อันนี้เป็นมือหนึ่งเลยนะครับนี่ครับ น้องคิมนะครับ เป็นหนุ่มชัยภูมิ ทำไปเรื่อยๆครับ เท่าแก่ก็เอาขนมมาส่งงานศพเดี๋ยวกลับมาแล้ว ค่อยกลับบ้าน คิมยิ้มเลยครับ จะได้กลับบ้านในยิ้มใหญ่เลย นี่นะครับ แดดก็ร้อนนะครับ ยิ่งกว่าระบายครับ อย่าหมอบเด้อคิมอย่าหมอบเด้อเป็นยาเด้อ อย่าหมอบเด้อ เป็นยาเด้อนั่น ทหารเก่าครับ ก่อนเป็นทหารเก่าครับ งงเลยครับพ่นเองก็งงเองครับ แถวนี้เป็นป่านะครับ ข้างในนู้นก็มีบ้านคนอยู่ครับเนี่ย ข้างในนู้นนะครับ บรรยากาศโดยรอบๆนะครับ ข้างหลัง เป็นป่าเป็นเขา ครับ เหนื่อยแค่ไหน อ่า หญ้าสูงขนาดนี้พ่นยาครับเนี่ย เครื่องตัดหญ้าไม่ได้มาใส่ครับ
ไอ้เป็นยังไงไอ้เมื่อยบอ
<laughs>
มาแล้วไปบ้านได้วันละเท่าไหร่ไอ้
พ่นยาได้วันละแสน
มาลงต๊อกไม่ใช่เหรอชุดทำขนมต๊อกเป็นแบบนี้บ่
ตอนนี้แปลงร่างแล้วได้เลย
ถ่าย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 
โอ้แปลกเว้ยมาทำขนมต๊อกนะมาเป็นคนสวน
ไหลแดงบ่เนี่ย
มีการโชว์ครับโชว์
เลย พ่นยาแล้วครับ วันนี้นะครับ ได้แค่นี้แหละครับ
<laughs>
ได้วันละกี่แสนคะ
ขนมต๊อกครับสวัสดีครับทุกคนครับ
ได้วันละสามแสนค่ะหักลบเหลือแล้วเหลือวันละสองหมื่น
ห้าหมื่น <laughs> สองหมื่นบอก
เหนื่อยครับเหนื่อยมากๆครับ ขนมต๊อก
<laughs>
แค่นี้นะครับ
นี่
สู้ๆครับทุกคน
ยิ้มยิ้มหน่อยค่ะพี่ ลืมตาด้วยค่ะ
อ้าว
<laughs>